เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้านมาแล้ว เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่อง อ่าไม่ใช่เรื่องพูดถึงตอนที่ว่า อืม เสด็จไปยังกรุงพระเจ้าเมืองเมืองของ พิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสาร ให้อยู่ปกครองเมืองด้วยการจะแบ่ง ราชสมบัติให้กึ่งนึงเลย แต่พระองค์ก็หาได้ ยินดีในราชสมบัตินั้นไม่ กลับปฏิเสธแล้วก็ขอบพระทัยใน เจ้ากรุงพิมพิสาร แล้วก็เสด็จไปพระเจ้าพิมพิสารบอกว่าถ้าหากมาดแม้นว่า พระองค์ ได้สำเร็จตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ได้โปรดมาเทศ ให้กับอาตมะ เป็นองค์เป็นคนแรกเป็นคนแรก แล้วก็จากกันไป ก็ไปถึง อตอนที่ จาริกบริหารแล้ว จาริกไปบิณฑบาตแล้วพิจารณาภัตตาหารแล้วจะขย้อนออกมา <laughs> เห็น เห็นอาหารแล้วแหมมันคนเนาะคนคนที่เคยอยู่ในเวียงในวัง อาหารอันปราณีตที่เคยเสวยอยู่แต่พอมาเห็นอาหารบิณฑบาตแล้วโอ้โหขย้อนแทบลำไส้ใหญ่จะ ออกมาทางปากเลยอ่ะ อันนี้ก็มาพิจารณาว่าเอ ถ้าหากว่าเรายัง เสวยภัตตาหารอย่างนี้ก็คงจะ ไม่เป็นหนทางในการตรัสรู้แน่ ก็จึงงดอาหาร ก็ไปอยู่ตามโคนต้นไม้ฉันอาหารได้ ตามที่ผลไม้นั้นหล่นลงมาแล้วก็บิณฑบาตบ้างสลับกัน จากนั้นก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากฉันภัตตาหารก็ไม่ฉันละฉันอาฉันแต่ผลไม้ตามมีตามได้ที่หล่นลงมา จากเม็ด งดข้าวตั้งแต่ หนึ่งหนึ่งคำลงมาก็แล้วกันหนึ่งคำลงมาจะเหลือหนึ่งเมล็ด จนจะเหลือ เท่ากับเม็ดผักกาด เท่ากับเม็ดงาแล้วก็เท่ากับเม็ดผักกาด ผิวพรรณนี่ซูบซีด หม่นหมองไม่ผ่องใส อ้าวเทวดาอีกแล้วคราวนี้ เทวดาเห็นพระองค์งดอาหารอย่างนั้นก็ ให้อาหารทิพย์ ให้ชำแรกแทรกเข้าไปตามรูขุมขน ถ้าเปรียบสมัยปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็นการเหมือนกับการให้น้ำเกลือนะ อาหารทางน้ำเกลือ แต่นั้นเทวดาให้ชำแรกแทรกเข้าตามขุมขน ก็ยังคงทรงอยู่ได้ต่อไป ปัญจวิคือปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เริ่มมาอุปถากแล้วนะ เริ่มมาอุปถาก ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเมื่อ รู้ว่า เจ้าชายสิทธัตถะนี้ออกบวชแล้วก็ ไปชักชวนกันได้ สี่คนอีกสามคนไม่ไม่ยอมมาไม่ยอมบวชด้วย ก็รวมกันเป็นห้าคนก็คือโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ ห้าคนนี้เขาเรียกว่ากลุ่มห้าปัญจวัคคีย์ ก็มาปฏิบัติดูแลเพราะว่า อย่างไรเสียต้องสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่ๆ โดยการ ปฏิบัติอันเข้มงวดอุกฤษขนาดนี้ ก็เลย พระพุทธองค์ก็ จะเรียกอย่างไรดีอ่ะ <laughs> พระโพธิสัตว์กันแล้วกัน <laughs> จะเรียกว่าเป็น จะเรียกเจ้าชายสิทธัตถะเฉยๆก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นนักบวชแล้ว ก็พระโพธิสัตว์กันแล้วกันพระโพธิสัตว์ก็เริ่มบำเพ็ญทุกขกิริยา เริ่มบำเพ็ญทุกขกิริยา ทนทุกข์อยู่ถึงหกปีนะ แต่ก็ไม่คิดที่จะกลับนะไม่คิดที่จะกลับ ไป สู่พระนคร มันมีสองในมันมีอยู่สองอย่าง พระองค์ก็เริ่มนึกแล้วล่ะโอ้โหนี่ถ้าหากว่าเรากลับไป ยัง กรุงกบิลพัส จะได้สะสมเสวยอาหารอันประณีต นอนบนบนที่นอนอันอ่อนนุ่มละเอียดละอ่อน นะมีนางกำนัล ทั้งหกหมื่น โดยที่มีนาง พิมพายโสธราเนี่ย ซึ่งเป็นประธานของนางคณา กิน กำนันกำนันในทั้งหลายเนี่ย ก็คงจะปรนปฏิบัติพัดวีเราอย่างมีความสุขสำราญนี่คิดขึ้นมาในในในห้วงคิดหนึ่ง แต่อีกห้วงคิดหนึ่งบอกไม่ไป ถ้าหากว่าไม่สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไรเสียก็จะไม่กลับ สู่พระนคร มันด้วยมีจิตใจอันมุ่งมั่นแน่วแน่แล้ว แต่ก็มันก็มีความคิดอะนะญาติโยมนะเมื่อเจอความทุกข์มากๆเนี่ยมันก็ต้องมีความคิดละคนเราอะ ไม่ต้องมีความทุกข์มากขนาดนั้นอะเอาแค่พวกเราเนี่ยที่ไปนั่งสมาธิกันเนี่ยนะ โอ้โห ความคิดสารพัดความคิดที่มันจะมา มันมาจน เราเนี่ยสลัดนิวรณ์สลัดอ่า จริตของเราออกมา ได้เป็นเปราะเป็นเปราะเป็นเปราะนั่นน่ะถ้าหากว่านิ่งไม่คิดจริงๆเนี่ยก็จะเกิดเอคตารมไว ได้สมาธิไวได้ฌานเร็ว แต่ถ้าว่ายังคิดอยู่นะไม่ต้องละ ทุกคนก็คิดดู นะเพราะฉะนั้น พระองค์ก็ไม่แตกต่างจากพวกเราทั้งทั้งหลายซึ่งมีชีวิตจิตใจมีความคิด คิดถึงความสุขสบายคิดถึงลูกเมียคิดถึง ความ สุขที่เคยอยู่มาก่อน คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่อีกใจหนึ่งบอกไม่เอา จะต้องสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณให้ได้ จนกระทั่งอดอาหารจนเรี่ยวแรงไม่มีผิวกายซูบซีดหม่นหมองเนี่ย เอามือ เอามือลูบบนศีรษะเนี่ยโอ้โหเจ็บหมดนะนะเพราะมันมีแต่หนัง หนังกับกระดูกกะโหลกศีรษะเท่านั้นเอง อยู่มาวันหนึ่งก็อยากจะสรงน้ำ ก็เดินลงไปที่ริมแม่น้ำอยากจะสรงน้ำขึ้นมา ก็เดินไปที่ริมแม่น้ำ แต่ก็หมดเรี่ยวหมดแรงซะเหลือเกินจนทำให้วิสัญญีก็คือสลบลงไป เทวดาก็นึกว่าพระองค์นี่ตายแล้ว <laughs> เทวดาคิดว่าพระองค์เนี่ยพระบรมศาสดาพระ โพธิสัตว์เนี่ย ตายแล้วก็ไป แจ้งข่าวนี้ก็ให้กับ พระเจ้าสิริสุโธทนะว่าบัดนี้เนี่ย ราชโอรสของท่านน่ะ ตายแล้ว พระเจ้าสิริสุโธทนะก็ถามว่า พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ลูกของเราเนี่ย ได้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วหรือยัง ได้ตรัสรู้แล้วหรือยัง แต่บอกเทวดาบอกว่ายัง พระสิริสุโธทนะก็เลยตวาด เทวดานั้นออกไปเสีย มาดแม้นว่า พระราชโอรสของเราเนี่ยยังไม่สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ตรัสรู้แล้วเมื่อใด ไม่มีวันตายแน่นอน เพราะการทำนายของ พราหมณ์ทั้งหลายต่างๆบ่งบ่งชี้ไปถึงว่าพระองค์จะต้องสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้ ฉะนั้นจะมาตายก่อนตรัสรู้คงเป็นไปไม่ได้ ก็เลยตวาดเทวดานั้นไปเห็นไหมเทวดานี่ถูกตวาดได้เลยนะสำหรับคนที่มีบุญนะ <laughs> อย่างพวกเรานี่ก็ อย่าไปเลย <laughs> อย่าไปตวาดเลย <laughs> คนมีบุญเท่านั้นที่จะตวาดเทวดาได้ ฟื้นจากสลบแล้วอดกลั้น ลมหายใจเขาเนี่ยอ้าวสิบนาทีเข้าไปอีก กลั้นลมหายใจลมอัสสาสะหัดปัสสาสะคือลมหายใจเข้าออกเนี่ย สงสัยเราจะยัง บำเพ็ญทุกขะเอ่อยังปฏิบัติยังไม่ถึงขั้น ต้องกลั้นหายใจเลย โอ้โห กลั้นหายใจไม่ให้ไม่ให้ ไม่หายใจเข้าไม่หายใจออกอ่ะ ลมก็กลับดั้นไปออกทางหูเขาเนี่ยอ้าวหาอะไรมาอุดหูไว้ไม่ให้ลมออก <laughs> ไม่ให้ลมออกไม่ให้ลมเข้าได้ อุดหูไว้อีก อุดหูไว้แล้วลมก็พยายามที่จะดันออกทางศีรษะให้ได้ โอ้โหเจ็บปวดทรมานอย่างมาก ออกไม่ได้ก็ตีกลับลงมาที่ท้องโอ้โหปั่นป่วนมวนไส้อย่างก็มีดไปกรีดอยู่ในลำไส้เลยล่ะนะ โอ้โห แสนสาหัสทรมาน เอา สิบเอ็ดนาทีเข้าไปแล้วก็คงจะพอเท่านี้ก่อนเนาะ เอาไว้วันพรุ่งนี้ค่อยมา พบมาเจอกันใหม่ก็ขอความสุขสวัสดี จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร